สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง D Auto Garage Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับรถ เอส ยู วี สุดหรูระดับตำนานจากค่ายนิสสันที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดกับความยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าเดิม นี่คือ Nissan Patrol ปี
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง
Auto Garage Pro วันนี้เรามีอีกหนึ่งรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าเดิม Nissan Patrol ถือเป็นชื่อ
รถ เอส ยู วีขนาดใหญ่
ที่อยู่คู่กับวงการ
ผู้รักการผจญภัยทั่วโลกมาอย่างยาวนาน
เอส ยู วี มายาวนานกว่า และในปี สองพันยี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดนิสสันได้ปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
นี่คือ
ด้วยแนวที่แสดงถึงพลังความหรูหราและความทนทานในแบบ
ที่แปลว่าพลังและความหรูหรา
รุ่นนี้ได้รับการปรับ
ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก
จนถึงภายใน
ภายในรวมถึงขุมพลังที่พัฒนาใหม่เพื่อให้สมกับการเป็นหนึ่งและนักเดินทางสาย
ตอบโจทย์ พรีเมียมที่ดีที่สุดในโลก
เริ่มจากภายนอกกัน
เริ่มจาก
ดีไซน์ภายนอก
สองพันยี่สิบหกนิสสัน
สองพันยี่สิบหกมาพร้อมกับโครงสร้าง
รูปลักษณ์
ที่ดุดันและทันสมัย
แรงแต่เบากว่าเดิม
กระจังหน้า V-Motion แบบได้ดีขึ้นและประหยัดพลังงานมาก
เงาเพิ่มความหรูหราก
ระจังหน้าขนาดใหญ่ทรง
ในเวลาเดียวกัน
ที่เป็นเอกลักษณ์
ไฟหน้าเป็นแบบแบบ
Quad ให้ดูทันสมัย
ขึ้นพร้อมดีไซน์โครเมียมที่ให้แสงสว่าง
สีดำมันเงา
ชัดเจนความรู้สึกถนนและดุดันในเวลาเดียว
กันชนหน้าได้รับการออกแบบ
ไฟหน้าแบบ
ให้มีเส้นดีไซน์คมเฉียบพร้อมไฟ
ช่องดักลมเพื่อช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์
และเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศ
ด้านล่างมีกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมช่อง
ด้วยแนวเส้นข้างตัวรถที่คมเข้มตั้งแต่ไฟหน้าไปถึง
ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสาย
ขนาด
ที่ชัดเจน
และดีไซน์ใหม่ลายกังหันสี
ล้ออัลลอย
เข้มแบบ
ยี่สิบสองนิ้วดีไซน์ใหม่ลายพรีเมียมในเวลาเดียวกัน
และความมั่นใจในทุก
ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรง
ด้านหลัง
ยาวเชื่อมต่อกันด้วยเส้นโครเมียม
Signature
และโลโก้นิสสันแบบใหม่ขนาดใหญ่
ที่เรืองแสง
เมื่อเปิดไฟกลาง
โลโก้นิสสันขนาด
กันชนหลังมีดีไซน์หนาแน่นมาพร้อม
ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกความแรงและกับตัวรถโดยรวม
ท่อไอเสียคู่โครเมียม
มาถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า
ไม่ได้คือประตูท้ายแบบไฟฟ้า
ที่สามารถเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้มือ
นิสสันปาโทรได้รับการใช้งานในชีวิตประจำวัน
Luxury โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกผสานความหรูหรากับความแข็งแกร่ง
ของ ในสไตล์
ว่าเป็นการรูปแบบ
ความหรูหราและความล้ำยุค
คอนโซลหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมด
มันดู
ใช้วัสดุหน้าเกรงเย็บตะเข็บและยังคงเอกลักษณ์ของ
ผสมกับลายไม้แท้
ไว้อย่างและอลูมิเนียมขัดด้าน
มาดู
จอหลักแบบห้องโดยสารกันครับเมื่อเปิดประตูเข้าไปจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศ
ระดับรถหรูยุโรป
และวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงเดินด้วยเสียงด้วยมือในทุกเต็มรูปแบบ
คอนโซลกลาง
หน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่เป็นแบบด้วยลายไม้แท้หรืออลูมิเนียม
ขึ้นอยู่กับ
นิ้วแสดงข้อมูลการ
พวงมาลัย
ทวนรวมถึงโหมดออฟโรดแรงบิดแต่ละล้อและองศาการเอียงระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบทรงสปอร์ตหุ้มหนัง Nappa ให้สัมผัสพรีเมียมและมั่นคง
Zero Gravity
ของนิสสันได้รับการออกแบบใหม่ให้กระชับและสบายระบายอากาศ และ
โดยเฉพาะ
นวดใน
คู่หน้าที่มาพร้อมระบบ
ระบายอากาศ และ
ฟังก์ชันนวดในตัว
สามารถปรับไฟฟ้าได้อย่างอิสระ
สามารถปรับ
และมีจอส่วนตัว
และเลื่อนหน้าหลังได้
สำหรับผู้โดยสาร
ที่วางด้านหลังพร้อมระบบ
ส่วนเบาะแถวที่
พรีเมียม surround ลำโพง
ขึ้นกว่ารุ่นก่อน
รอบคันให้เสียง
ทำให้ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้จริง
โดยไม่อึดอัด หลังคากระจกแบบ
ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว้างเต็มพื้นที่เพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหราช่องเก็บของและที่วางแก้วมีอยู่ทุกจุดทั่วห้องโดยสาร
เปิด ระบบ แบบไร้
รวมถึงระบบไฟ ambient light ที่ปรับสีได้กว่าขนาด สิบสองจุดเพื่อสร้างบรรยากาศในทุกช่วงเวลา
และแสดงข้อมูลครบถ้วน
ระบบปรับอากาศขับเคลื่อนอัตราการใช้น้ำมัน
เช่นระบบ ร่วมกับ
ฟิลเตอร์กรองอากาศระดับนาโน
ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Premium Audio
และแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบและ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้ห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นตลอดเวลา
ราวกับ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดได้ทั้งสองตอนช่วยเพิ่มความโปร่งโล่ง
ใน ส่วนของพลัง สองพันยี่สิบหก Nissan
และระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสาร
และเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด
สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่าหกสิบเฉดสีเพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับในแต่ละวัน
ขนาดสามจุดแปด สูง สี่ร้อยห้าสิบแรงม้าและแรงบิดมหาศาล
ในส่วนของเครื่องยนต์ Nissan Patrol
จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเก้า
มาพร้อมขุมพลังใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว
สปีดแบบใหม่ ให้กำลังสูงสุด
ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ
แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่าหกร้อย
สี่คูณสี่
นิวตันเมตร
ได้หลายโหมด
คู่กับเกียร์อัตโนมัติเก้าสปีดและโหมด
รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่าง
จะเลือกโหมดให้เองตามสภาพถนนจริง
และแม่นยำ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
แบบอัจฉริยะ
ไฮดรอลิก
Nissan Intelligent
ให้การทรงตัวที่มั่นคง
และลดอาการโหมดการขับได้ถึง ห้า รูปแบบได้แก่ออโต้เร่งจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร
ร็อกและสปอร์ต
ได้ภายในเวลา
สามารถลุยได้ทุก
ห้าจุดเก้า วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถเอส
ตั้งแต่ในเมืองจนถึงเส้นทาง
ยู วี ขนาดใหญ่เช่นนี้ความเร็วสูงสุดแบบไฮดรอลิก Body Motion
ระบบ ประมาณสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ก็ช่วยลดอาการโคลง
จะเร็วขนาดนี้ก็ยังขับได้อย่างนุ่มนวล
รถในทาง แรงแรงได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกเป็นแบบ
การขับเบรกต้องเบากว่ารถคันนี้ให้ความรู้สึก
พร้อมคาลิ แดงเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถส่วน
พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำ
ระบบเบรกมั่นใจ และการเร่งแซงตอบสนองความเร็วได้อัตโนมัติ
ด้วยพลังจากเครื่อง วี หก
ด้านเทคโนโลยี
ความปลอดภัย
นิสสันใส่มาเต็มระบบในชื่อ
และถึงแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ควบคุมได้
ด้วยระบบ
ทั้งในเมืองและนอกเมือง
เอ อี บี
ระบบความปลอดภัย
ก็จัดเต็มแบบครบวงจร
แปรผัน
มาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility
ระบบเตือนมุมอับสายตา
ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยกล้อง
สามร้อยหกสิบองศาพร้อมมุมมองแบบสายตาระบบเตือนรถ
Bird View และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ
รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา
นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความ
ระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถบังคับรถเข้าออกช่องจอดได้เอง
ผู้ขับ Driver ที่จะส่งสัญญาณเตือน
ในด้านสมรรถนะ
ผู้ขับเริ่มมีอาการง่วงหรือขับผิดจังหวะ
เครื่องยนต์ใหม่นี้สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ระบบ สามารถ
ต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ
เบรกและคันเร่งให้รถขับเองได้
หกจุดห้า วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดนี้
เช่นบนทางด่วน
เปลืองในเมืองที่รถติดที่ประมาณ สิบถึงสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรซึ่งดีกว่ารุ่นก่อน
การขับขี่จริงของ Nissan Patrol
ให้ความรู้สึกมั่นคง
เมื่อพูดถึงราคากันบ้าง
และทรงพลัง พวงมาลัยแม่นยำการเร่งแซงทำได้ง่ายและช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม
เริ่มต้นที่ประมาณ
เสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่มีห้องเริ่มต้นและสบายเหมือน
และ ห้าล้าน
อยู่ในรถหรูยุโรปสำหรับรุ่นท็อปสุด
แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่
แต่การบังคับเลี้ยวกลับรู้สึกเบาและคล่องตัวเทียบกับสิ่งที่ได้
ระบบช่วยเลี้ยวล้อหลัง
สมรรถนะความหรูหราและความปลอดภัยถือ
ช่วยให้กลับรถหรือเข้าจอดได้สะดวก
โดยรวมแล้ว Nissan Patrol
นอกจากนี้ยังมีระบบ
คันนี้คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่าง
สำหรับช่วยในการ
และความหรูชัน มันไม่ใช่แค่รถ
อัตราสิ้นเปลือง
ที่ขับได้ดีแต่ยัง
ถือว่าทำได้ดีขึ้นจากเจ้าของ
รถอีกด้วย
ด้วยระบบ
ใครที่กำลังมองหา
แบบ Direct Injection
และระบบตัดการทำงานนั่งสบายและพร้อมลุยในทุก
ในจังหวะรถคันนี้คือคำตอบ
ทำให้ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด
และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มของ
ดีมากสำหรับรถ เอส ยู วี
ขนาดใหญ่
ช่อง D Auto Garage Pro
สำหรับราคาจำหน่าย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
เริ่มต้น
เพราะเรา
อยู่ที่ประมาณ
จะมีรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่
ที่น่าสนใจ
จากทั่วโลกมาให้คุณชม
รุ่น ที่มาพร้อมระบบ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขอบคุณที่รับชมภายใน
แล้วพบกันใหม่
จะอยู่ที่ราว
ราวสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทางเทคโนโลยี ความสบายและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่ามากครับ นิสสันตั้งใจให้ Patrol รุ่นใหม่นี้เป็น เอส ยู วี ที่รวมความแข็งแกร่งของรถออฟโรด กับความหรูระดับพรีเมียมสำหรับผู้บริหาร และความสะดวกสบายของรถครอบครัวเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ สองพันยี่สิบหก Nissan Patrol รถที่พร้อมพาคุณออกเดินทางไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางด่วน หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดมันคือรถที่สร้างมาเพื่อผจญภัยอย่างแท้จริง พร้อมความหรูที่ไม่มีใครเหมือน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปรีวิวในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Garage Pro ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ